สุดยอดลูกเขยจากต่างโลก อี พี ห้าถึง อี พี เจ็ด
สวนมันเฉิงจู
ตั้งแต่มาที่นี่ไม่ชินเลยคิดว่าจะนอนไม่หลับที่ไหนได้หลับจนไม่อยากจะตื่นเลยเออวังเฉินจูใหญ่โตขนาดนี้แต่ทำไมไม่มีคนเลยล่ะ เอ๊ะ นั่นมันสาวใช้ของเจี้ยหยุนหรือเปล่านะ เออไปแกล้งเล่นหน่อยดีกว่า <laughs> โอ้แม่สาวน้อย เธองามหยดล้นฟ้าเหลือเกิน อรุณสวัสดิ์สาวน้อย
เอ๊ะ
ฉันอยู่ทางนี้ต่างหากล่ะแย่
ใครกัน
เฮ้อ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  เดี๋ยวก่อนนี่ฉันเอง
คุณชายนี่ฉันก็คิดว่า
คิดว่าใครเหรอแล้วโยนมีดใส่ฉันคิดจะฆ่ากันหรือไง
ไม่มีอะไรหรอกค่ะคือว่าเมื่อเช้ามีเรื่องที่ห้องสมุดลับ เออก็เลย หลิวเจี้ย เอาอาหารเช้าให้คุณชายแล้วรีบกลับไปหาคุณหนูได้แล้ว อาหารเช้าเออเกือบลืมไปเลย คุณชายคะนี่อาหารเช้าที่คุณหนูสั่งให้ฉันเอามาให้ค่ะ ทานให้อร่อยนะคะฉันขอตัวไปก่อนนะคะ
เอ๊ะอย่าเพิ่งไปสิเธอยังพูดไม่จบเลยนะ ทำไมรู้สึกเหมือนพวกเขาปิดบังอะไรเราอยู่เลยล่ะ มีเรื่องที่ห้องสมุดลับงั้นเหรอ หรือว่าจะเป็นฝีมือของคนในกลุ่มหมิงชินนะนะ อืม กลุ่มหมิงชินกลุ่มเทียนจีอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะลองไปดูเองเลยดีกว่า
คุณหนูคะเป็นไรไหมคะ ฉันจะไปเรียกหมอมาให้นะคะ ไม่ได้ เรื่องที่ฉันบาดเจ็บจากการฝึกให้ใครรู้ไม่ได้นะ แต่ว่าฉันห่วงการบาดเจ็บของคุณหนูนะคะ ฉันไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงหรอก ฉันเป็นถึงลูกสาวของเจ้าเมืองเชี่ยจีผู้สืบทอด ที่คุณพ่อเลือกมาเลยนะ
สวนเชิงจู
อืม ใหญ่จริงๆนะที่นี่เดินมาตั้งนานยังไม่เจอใครเลย มีใครรู้บ้างไหมว่าห้องสมุดลับอยู่ไหนเนี่ย เอ๊ะ ในที่สุดก็เจอคนแล้วนี่เธอคนนั้นน่ะเดี๋ยวก่อน เออ เอ๊ะ ปุ๊บ โอ้ย
บังอาจ
ขอโทษนะโอ้ตาขาวจัง
เลิกมองได้หรือยังคุณสามี
เออฉันไม่ได้ตั้งใจขอโทษที ฉันไม่รู้ว่าเป็นเธอด้วย
ทำไมเหรอ นายจะดูของผู้หญิงคนอื่นหรือไง
ไม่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 มีทาง ฉันไม่ทำอย่างนั้นแน่นอน
อย่างนั้นจริงๆก็ดีดี ในเมื่อนายเข้าเรือนหอกับฉันแล้ว นายจะต้องเป็นสามีของฉันตลอดชีวิต ถ้าฉันจับได้ว่านายนอกใจแล้วก็ นายน่าจะรู้นะว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ฉันสาบานจะไม่นอกใจแน่นอน
ว่าแต่นายเรียกฉันมีเรื่องอะไรหรอ
ฉันอยากถามว่า
ว่าอะไรหรอ นายเป็นคุณชายของที่นี่มีสิทธิ์เท่าเทียมกับฉันเลยแหละ
ฉันอยากเข้าไปในห้องสมุดลับอ่ะ
อะไรนะ ที่นี่แหละ ห้องสมุดลับ เข้าไปกันเถอะ
ขอบคุณมาก อุตส่าห์พามาถึงที่
ชั้นแรกของห้องสมุดเป็นหนังสือที่คนในสามารถหยิบยืมอ่านได้
โอ้พระเจ้าใหญ่กว่าห้องสมุดมหาลัยของฉันต้องเยอะ โอ้ นี่หรือจะเป็นไม้หนานหมูที่เขาล่ำลือกัน ถ้าเอาไปขายแล้วก็ของได้เงินเยอะน่าดูเลย
นายจะทำอะไรของนายเนี่ย นี่เป็นเพียงไม้หนานหมู่เกรดทั่วไปเท่านั้น ต้นละแค่หนึ่งร้อยหินวิญญาณระดับกลาง ส่วนไม้หนานหมู่ที่นายพูดถึง เป็นไม้หนานหมู่หายาก มีแต่เชื้อพระวงศ์เท่านั้น ถึงจะใช้ได้
<laughs> โอ้ถ้าที่นี่เราขายตัวให้ยังซื้อไม้หนานหมูไม่ได้เลยเหรอเนี่ย น่าสงสารจังเลยเออ
นายเดินดูไปก่อน ฉันมีเรื่องต้องไปทำ
คุณภรรยา วางใจเถอะ ฉันไม่ทำให้ของพังแน่นอน เพราะไม่มีเงินมาซื้อไง
ถึงจะไม่รู้เขาคิดจะทำอะไร แต่ในเมื่อฉันได้เลือกนายเป็นสามีแล้ว ฉันก็เชื่อใจในตัวนายนะ ห้องสมุดลับไม่เคยมีเรื่องอะไรมาเป็นสิบปีแล้ว แต่พอนายมากลับมีคนแอบเข้ามาเลยงั้นเหรอ จิงจือนายเป็นใครกันแน่ ถึงจะดูจากภายนอกเหมือนเป็นคนไม่ได้เรื่อง แต่เป็นคนขยันอยู่นะ
หัวหน้ากลุ่มที่ไม่ได้เรื่องจนต้องขยันจนถึงที่สุด
เล่ม
เล่มนี้เหมือนกับเล่มที่คุณหนูเอาให้เราอ่านเลยแฮะ คงต้องใช้อันนี้ดูก่อนแล้วล่ะ
สมบัติที่เพิ่งได้มา <laughs> ได้ยินไหม นี่ชิ้นส่วนหลัก ชิ้นส่วนที่เหลือได้ยินไหมฮะ เงียบกริบ เอ้ย หนู ชั่วหู้ฟ้า บอกว่ามันสามารถสื่อถึงได้ไม่ใช่เหรอ ทำไมไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลยล่ะ มันโม้หรือเปล่าเนี่ย ไหนว่าจะสื่อถึงกันได้ ช่างเถอะรีบหาวิธีทำให้แข็งแกร่งขึ้นก่อนดีกว่า เรารับปากคุณหนูแล้วว่าจะต้องชนะ ต้องทำให้ได้ หามาอ่านก่อนสักเล่มดีกว่า เกิดอะไรขึ้นเนี่ย นี่มัน เฮ้ย มีปฏิกิริยาแล้วเหรอ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอ๊ะ เฮ้ย จ้า ช่วยฉันด้วย เอ๊ะ นี่มันเสียงของฉันจือ นี่นาเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า เกิดอะไรขึ้นเหรอแย่ดู ไม่
ไม่มีอะไรหรอก แล้วท่านลุงมาที่นี่ได้ยังไงกัน ฉันไม่ได้บอกใครเลยนะว่ากักตัวคนบุกรุกห้องสมุดลับไปที่ นี่ท่านลุงรู้เรื่องนี้ได้ยังไงกัน หรือท่านลุงคิดจะมาฆ่าปิดปากพวกเขางั้นเหรอ
จะเป็นไปได้ยังไง ฉันแค่เป็นห่วงเลยมาช่วยสอบปากคำคนร้ายเท่านั้นเอง ฉันก็สงสัยว่า คนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้จะเป็นใครกันแน่
ไม่รบกวนท่านลุงดีกว่าเชิญกลับไปเลยค่ะ
ฉันได้ยินว่าสามีของเธอยังไม่มีพลังอะไรเลยงั้นเหรอ ในเมื่อเธอไม่อยากให้ฉันยุ่งฉันก็ไม่ยุ่งแต่เธอยังอ่อนประมุขนะถ้าเทียบกับการที่ให้ศัตรูต่างๆมาแย่งชิงตำแหน่งรองเจ้าเมือง เธอให้ฉันรับตำแหน่งเลยดีกว่านะ
ยังไงซะฉันก็ไม่มีทางยกตำแหน่งรองเจ้าเมืองให้คุณเด็ดขาดท่านลุง
เธอเลือกไม่ได้แล้วล่ะ การประลองครั้งนี้ไอ้หมอนั่นเอาชนะ ได้ เอาชนะไม่ได้เขาจะถูกไล่ออกจากที่นี่ และเธอก็ต้องแต่งงานกับเชี่ยชู
เอ๊ะ
โอ้ย เออ เออหัวโนเลย เจ็บจังเลยเกือบจะไม่รอดแล้วไหมล่ะอืม อะไรกันเนี่ยอีนี่มัน อะไรกันเนี่ยเอาอีกแล้วเหรออืม
วิชาลับ เขียนชื่อ
อ้า อืออะไรเนี่ย อึบ พลังเต็มเปี่ยม นี่น่ะเหรอพลังของดวงดาว ไอ้เชี่ยชูนั่นสู้เราไม่ได้แน่นอนเลย ฮ่าฮ่าฮ่า ดูเหมือนว่า คนคนนั้นปรากฏตัวแล้วสินะช่างเป็นโชคชะตาจริงๆ นี่ถือเป็นเรื่องที่ดีหรือไม่ดีกันแน่นะเนี่ย เฮ้ยแถวยาวจังเลย เมื่อไหร่เราจะได้เข้าเมืองกันเนี่ย อาจารย์ทำไมพวกเขาไม่เข้าแถวล่ะ
อย่าไปคิดแบบนั้นสิ พวกนั้นไม่ใช่คนธรรมดาที่เราจะไปหาเรื่องได้หรอกนะ
แต่ว่า
เป็นเด็กเป็นเล็ก อย่าพูดมากสิ เดี๋ยวไม่สูงนะ
อาจารย์จะหลอกผมอีกแล้วงั้นเหรอ
ข้างนอกแกเอาไว้ไว้อะไรกันเนี่ย ท่านหญิง เรามาถึงเมืองเจี้ยจือแล้วค่ะ แล้วนั่นก็เป็นเสียงของพวกชาวเมือง ชาวบ้าน เราจะไปที่วังเลยไหมคะ ไม่ต้อง เราจังไปตอนนี้ไม่ได้ ในเธอบอกว่าหาคนคนนั้นเจอแล้วไม่ใช่เหรอ ท่านหญิงหมายถึงคนที่หลอกแต่งงานคนนั้นนั่นเหรอ เชี่ย จะมีไอ้คนหน้าไหนอีกล่ะ เฮ้ยฉันต้องจัดการหมอนั่น ก่อนวันงานประลองให้ได้ ตอนนี้หาที่พักกันก่อน ก็ได้ รับทราบค่ะ เอ๊ะนั่นมัน
เอ๊ะนั่นมันท่านหญิง ที่หัวหน้าหลอกแต่งงานเขาก่อน แล้วที่นา แย่แล้ว ต้องมาแก้แค้นแน่ๆ เราต้องส่งข่าวไปบอกหัวหน้าก่อน ฮึบ หลบอยู่ที่นี่เอง ดูพลังของแกสิยังอ่อนหัดอยู่เลย เกิดความผิดปกติขึ้นระหว่างการฝึก เป็นเรื่องธรรมดานี่นะ ไอ้คนที่ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง คิดจะมาแย่งน้องเชียร์หยุนจากฉันไป ตายซะเถอะ
<laughs> อ่อนไออ่อน ฉันยิ้มได้แล้วปึ๊บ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 เออ เออ นี่มันอะไรกันเนี่ย อยากอ่านต่อเร็วๆก็ไปกดไลค์กดแชร์เพจคนมันอยากแปลด้วยนะครับ สนับสนุนคนแปลได้ที่เพจคนมันอยากแปลได้เลยนะครับ ทั้ง wallet และธนาคารนะ เชิญไปสนับสนุนคนแปลได้เลยนะครับ
ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผู้อ่านด้วยนะครับ และพบกัน อี พี ต่อไป สวัสดีครับ